ทักทายคลิปที่สองของวันนี้นะคะ กับไหมบ้านย้อมสีธรรมชาติ สีเทานะคะ ผืนจริงสีจะออกเทาเข้มกว่าในคลิปนะคะ เป็นผ้าลายเชิง ตรงเชื่องช่วงเชิงเนี่ยจะเป็นลาย ปากกากระเจาะเนิกนะคะ ทอสามตะกอโคม ผืนนี้พิเศษมากตรงที่ย้อมสีครั้งแรกนะคะ จะย้อมด้วยเปลือกสะเดา ต้มเปลือกสะเดากรองเอาน้ำเสร็จก็ มาต้มหมี่นะคะ มาย้อมหมี่ หลังจากนั้นก็คือยกหมี่ ขึ้นมาผึ่งพัก หนึ่งวัน วันที่สองเนี่ยย้อมเปลือกมังคุด นะคะ เอาเปลือกมังคุดมาต้ม กรองเอาน้ำ แล้วก็เอาหมี่ที่ย้อมเปลือกสะเดาเนี่ยค่ะ ลงไปย้อมอีกรอบหนึ่ง กับเปลือกมังคุดนะคะ หลังจากลงย้อมเปลือกมังคุดเสร็จแล้ว ผึ่งเอาไว้นะคะ วันต่อมาก็มาลงโคลน ได้สีเทาสวยงามแบบนี้นะคะ ไหมพันธุ์พื้นบ้านเส้นไหมเนี่ย มองด้วยตาเปล่าเส้นจะเท่ากัน แต่เวลาเรามาทอเป็นผืนผ้าเนี่ย เวลาเวลามีแสงตกกระทบมา มันจะมองเห็นความต่างของสีนะคะ บางจุดสีจะเข้มกว่าเล็กน้อย แต่ว่าโดยภาพรวมของผืนผ้าแล้วสีจะเป็นสีเทาสวยงามมากนะคะ ผ้าผืนนี้ทอเรียบร้อยมาก แล้วก็ทอแน่นมากนะคะ ผ้าหนาตึ๊บเลย เป็นผู้ชายทอนะคะ ผ้าจะหนามากแรงกระทบฟืมมีมีเยอะนะคะ ทอเรียบร้อยริมผ้าสม่ำเสมอลวดลายโคมก็ คมชัดนะคะ ทอได้สวยงามเหยียบโคมถูกต้อง นะคะ เป็นโคมลูกแก้วที่งดงามนะคะ ลวดลายส่วนเชิงผ้าก็สวยงามคลาสสิกนะคะ สำหรับท่านที่ถูกใจผืนนี้ทักทายมาได้นะคะ ไหมบ้านย้อมสีธรรมชาติทอสามตะกอโคม หน้าผ้าหนึ่งเมตรนะคะ ถุงใหญ่สองหลา ทักทายกันมาได้นะคะ ผืนนี้ สามพันเก้าร้อย บาท โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ